อันตรายของไซยาไนด์น่ากลัวขนาดไหน คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ตามรายงานทางวิทยาศาสตร์นะครับบอกว่าไซยาไนด์นั้นสามารถฆ่าคนได้อย่างรวดเร็วเลยครับเพื่อนๆครับ สามารถเข้าสู่ร่างกายคนได้จากหลายเส้นทางด้วยกัน ทั้งการสูดดมก๊าซไซยาไนด์เข้าไป การกินไซยาไนด์ทั้งชนิดเม็ดแล้วก็ชนิดน้ำหรือแม้แต่ว่าการสัมผัสกับสารไซยาไนด์ครับ หากว่ากินไซยาไนด์เข้าไปขณะท้องว่างครับจะใช้เวลาในการออกฤทธิ์เป็นหน่วยนาทีครับแต่ถ้ามีอาหารอยู่เต็มกระเพาะแล้วจะหน่วงเวลาเสียชีวิตเป็นหน่วยชั่วโมงแทน เพราะว่าในกระเพาะเรามีกรดที่ใช้ในการย่อยอาหารอยู่ การกินเกลือไซยาไนด์เข้าไปขณะท้องว่างนะครับไซยาไนด์ก็จะทำปฏิกิริยากับกรดในกระเพาะ เป็นก๊าซไซยาไนด์อยู่ในกระเพาะอาหารแล้วก็ออกฤทธิ์อย่างรวดเร็วเลยนะครับ แต่ถ้าสูดไฮโดรเจนไซยาไนด์เข้าไปจะเสียชีวิตภายในเวลาไม่กี่วินาทีโอ้โห น่ากลัวมากครับ ความเข้มข้นของไซยาไนด์ก็มีผลกับความเร็วมากนะครับถ้าเกิดว่าจับคนล็อกไว้ในห้องขนาด1คูณ1คูณ1เมตรแล้วก็ปล่อยไฮโดรเจนไซยาไนด์เข้าไปประมาณ300มิลลิกรัมแล้วเราก็จะเสียชีวิตทันทีครับ แต่ถ้าปล่อยไฮโดรเจนไซยาไนด์150มิลลิกรัมเข้าไปเขาจะมีเวลาอีกประมาณ30นาทีก่อนเสียชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยก๊าซเข้าไปเพียงแค่20มิลลิกรัมเขาจะยังไม่เสียชีวิตนะครับเพียงแต่ว่าจะมีการผิดปกติเล็กน้อย แล้วหลังจากนั้นครับ ก็จะเสียชีวิตในที่สุดครับ สิ่งที่เล่ามานั้นนะครับเป็นเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้มีการชี้เพื่อให้ใครไปเอาเป็นแบบอย่างนะครับและก็ถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งที่ทางตำรวจก็จะทำการคลี่คลายคดีในเรื่องของผู้ก่อเหตุทำการวางยาไซยาไนด์ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายคนด้วย เพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เชี่ยวชาญสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนได้นะครับ